วิดีโอนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก่อนเวลากลืนกินนะคะ ก่อนที่เวลาจะถูกกลืนกินไปซะหมดจนสายเกินไป อะไรที่คุณควรจะต้องทำได้แล้วนะตอนนี้ อะไรที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณตอนนี้ ว่าต้องทำสักทีแล้ว โอเค ใบแรก โอเค ขอ5ใบนะคะ โอเค นะคะ ทีนี้เนาะ คุณจะเห็นว่าใบแรกเนี่ยนะ ก็ นะคะ โอเค ใบแรก บางทีนะคะ บางอย่างเนี่ยนะ อาจจะต้อง ใจเย็นลงบ้างนะคะ สิ่งที่ต้องทำนะคือเราอาจจะต้องใจเย็นแล้วก็หันมาดูแล ความคิดของเราอะค่ะ มาใส่ใจในเรื่องของความคิด เนาะ บางทีคุณน่ะอาจจะแบบ ยุ่งและหัวหมุนหรือคิดอะไรมากจนเกินไปนะ บางครั้งก็อาจจะทำให้ปวดหัวได้ สมองล้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปวดหัวสมองล้าหรือร่างกายมันล้าค่ะ เจ็บขาอะไรอย่างเงี้ย เจ็บขา หรือว่ามัน การไหลเวียนของเลือดอาจจะไม่ค่อยดี อาจจะด้วยความที่บางทีเราฝืนกับบางอย่าง นะคะ ฝืนที่จะทำบางอย่างให้เสร็จอะค่ะ เป็นลักษณะของคนที่น่าจะแบบ งานยุ่งจนหัวหมุน หรือในหัวมันมีอะไรที่ต้องจัดการเยอะแยะไปหมด เพราะนั้นบางทีสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ การทำงานเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คุณมีความขยัน เนาะ แน่นอนดีมากๆ แต่คุณจะต้องหันมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ดูแลตัวเอง ร่างกายหัวจรดเท้า นะคะ แต่ละส่วนของร่างกายให้มีความสมดุลกันนะคะ พักผ่อน ให้เพียงพอ นะ ในเรื่องของความเครียดนะ ความคิด อะไรแบบนี้ นะคะ แล้วก็ถามว่าการงานน่ะที่มันเต็มไปหมดอะค่ะ ก็หันมาจัดเวลาให้ดีนะคะ หันมาจัดเวลา แล้วก็ค่อยๆดำเนินการไปนะคะ บางทีมันเต็มไปหมดเนี่ย คุณจะพยายามทำทุกอย่างให้มันเสร็จภายในวันเดียวอะ บางเรื่องนะคะ บางเรื่อง บางงานน่ะ มันอาจจะ ฝืนเกินไปไหม หรือมันอาจจะดูหนักเกินไปหรือเปล่า นะคะ ก็ต้องดูเป็นงานๆไปนะ ดูเป็นเรื่องๆไป นะคะ ถ้าบางอย่างมันรอได้มันไม่จำเป็นต้อง ให้แบบภายในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะแบบ ผ่อนคลายตัวเองดูบ้าง นะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานฝีมือ การฝึกทักษะ การพัฒนาตัวเองนะคะ อะไรที่คุณมองว่าคุณทำได้หรือคุณสนใจนะคะ คุณอยากมีทักษะเพิ่ม ควรจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ นะ เริ่มเรียนอบรม อาจจะเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าไปเข้าคอร์สอบรมนะคะ ที่อาจจะมีค่าใช้จ่าย ก็ทำตามที่คุณไหว แต่จะเห็นลักษณะของ คนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อที่จะเอาความสามารถนั้นบางทีเนี่ย ไปต่อยอดเป็นเงินเป็นทองได้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น เป็นไพ่ของการเงินด้วยนะคะ ที่ ตอนนี้อะไรที่ มันเกิดประโยชน์ในอนาคตนะคะ ในอีกบางทีในอีก8ปีข้างหน้านะคะ หรืออาจจะน้อยกว่า8ปีข้างหน้าก็ได้อะ บางทีมันอาจมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วถ้าเกิดคุณริเริ่มที่จะ ฝึกฝนหรือเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ตั้งแต่วันนี้ค่ะ รับรองว่าคุณได้ใช้แน่นอน แล้วมันก็จะนำมาซึ่งเงินทอง สร้างรายได้ให้กับคุณ แต่ก็ต้องดูนะคะว่าการไปอบรมหรือไปฝึก ฝีมืองานฝีมือ ภาษาใหม่ๆ หรือทักษะอะไรพิเศษอะ ก็ต้องดูค่ะว่า มันจะเข้าท่าหรือเปล่าด้วยนะคะ ต้องศึกษาด้วยว่า งานนั้นๆน่ะมันเข้าท่าหรือเปล่า บางคนอาจจะอยากมีแพลนถ้าไปเรียนภาษาเพิ่ม แล้วเอาภาษานั้นน่ะ มาใช้หากินทำเงินได้อีก นะคะ โอเค ทีนี้เนาะ ก็ บางเรื่องนะคะที่ถ้ามันจบนะ หรือว่ามันไปต่อไม่ได้เนี่ย มันดูแล้วมันต้องเริ่มต้นใหม่นะ ก็ยอมรับไปค่ะ ปัจจุบันนะ ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อดีตที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย พยายามอย่าไปยึดติดมากจนเกินไป แล้วก็อนาคตก็เหมือนกันว่าบางทีเราก็อาจจะระแวงอีกอะเนาะ หวาดระแวง หรือไม่ก็รู้สึกกังวลค่ะในเรื่องของอนาคต บางที มันเป็นสิ่งที่มา ถ่วงเรานะ หรือว่าฉุดรั้งเราให้ปัจจุบันของเราเนี่ยอาจจะ สั่นคลอนหรือว่าทำได้ไม่ดีในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำสิ่งต่างๆที่อาจจะ บกพร่องหรือว่าเราโฟกัสได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้อง ยอมรับพยายามที่จะยอมรับสิ่งต่างๆว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน พยายามฝึกจิตฝึกใจตัวเองให้เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เตรียมพร้อมกับการสูญเสียนะคะ เตรียมพร้อมกับ การจบนะสิ้นของบางสิ่งบางอย่าง หรือเตรียมพร้อมกับสิ่งที่มันไม่มั่นคงและถาวร นะ เตรียมพร้อมกับการที่ คนคนหนึ่งสถานการณ์หนึ่ง มันจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ เพราะนั้นก็จะต้องพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งยอมรับต่อความเปลี่ยนแปลงการสูญเสียต่างๆนะคะ พยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดูดีขึ้นเนาะ นอกจากความรู้ความสามารถทักษะพิเศษแล้วก็คือบุคลิกลักษณะร่างกาย การแต่งเนื้อแต่งตัว นะ ผมเผ้าต่างๆนะคะ ปรับบุคลิกให้ดูดีมากขึ้นนะ แล้วก็เพิ่มความอ่อนโยนให้กับตัวเอง ความอ่อนโยนแต่ ดูมีสง่าราศี นะคะ ดูมีสง่าราศี ดูน่าเกรงขามนะ แต่มันมีความเมตตาและความอ่อนโยน นะ โดยเฉพาะต่อเด็กนะคะ ต่อเด็กหรือผู้ที่ ด้อยกว่านะคะ คนที่เขาด้อยกว่าหรือว่า คนที่ เขาอาจจะ ต้องเข้ามา พึ่งพาอาศัยคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้น ลองปรับบุคลิกตัวเองนะคะ หรือถ้าคุณเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะมาย้ำนะคะว่าให้ทำต่อไปพัฒนาไปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ บางทีการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย เนาะ มันสำคัญนะคะ มันสำคัญเหมือนกันก็เหมือนกับเป็นการให้เกียรติตัวเองหรือว่าทำให้ตัวเรามีความมั่นใจในแต่ละวันหรือรู้สึกสดชื่นนะคะ สดชื่นกับชุดใหม่ๆ ชุดที่เราชอบ วันนี้อยากใส่ชุดนี้ชุดนั้นอะไรแบบนี้ นะคะ ทีนี้เนาะ เป็นลักษณะของการรักตัวเองนะคะ อยากให้คุณเนี่ยนะ เริ่มที่จะรักตัวเอง มอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองให้เยอะๆค่ะ ภูมิใจในสิ่งที่เรามี ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นเนาะ อะไรที่เราทำได้เราก็ทำไปให้เต็มที่ที่สุด นะคะ แล้วทีเนี้ย พอเราเป็นคนที่เหมือนเต็มอิ่มอะกับความรู้สึกดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆอะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเนาะ เพราะนั้น นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ ออกมานะคะ ก็ ดีเลยทีเดียวเป็นคำแนะนำที่น่าสนใจนะ ถ้าคุณทำอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดบางเรื่องเราเพิ่งแบบ ฟังแล้วเข้าท่าลองเอาไปปรับดูนะคะ ก็ ลองดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ